บูดบูด
เรามีเรื่องให้
อะไรนะคะ
เรามีเรื่องให้ต้องถามกัน
อุ้ยขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเขาชน
ขอโทษค่ะ
น้ำพริกเคลียร์ข้างหลังก่อน
ได้ค่ะ พี่คะ
น้องข้างหลัง
ขอมุมนิดนึงนะคะ
ขอมุมตั้งการนักข่าวทำงานหน่อยนะคะ
ขอโทษค่ะ
ขอบคุณมาก
อะไร
ได้เลย
ฝั่งนู้นได้ฝั่งนี้เฉยๆฝั่งนี้
เอาเลยเริ่ม
เริ่มเลยครับวาเลนไทน์ปีนี้ถือโอกาสดีเลยนะคะ
โอเคค่ะอ่ะคุณแพทคะ
เปิดตัวเลยเหรอ
อย่าเขินสิเอาดีๆเร็วๆเราเป็นดารานะ
หนูเพิ่งเหมือนปีนี้แหละ
เอา
เออ
ค่ะดารา
เปิดตัวเลย
นี่เป็นพิธี
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
เออ
พิธี
เป็นพิธีเป็นพิธี
ยังไงยังไง
ยังไงคืออะไรอ่ะ
อธิบาย ขยายความนิดนึงเออ
ความรักครั้งนี้เป็นยังไงคะแพท
อ๋อขอความ relationship ครั้งนี้ใช่ไหมคะโอเคนะหนูก็รู้สึกว่า สนุกดีแบบว่าคุยกันสนุก connect ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นแบบ เหมือนโตขึ้นเอาจริงๆก็แบบแก่ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรที่แบบ รู้แล้วว่าเราสบายตัวแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่ทำเป็นสาเหตุทำให้เราแบบ นี่แหละ
เปิดต้องเปิดเลย
เปิดดีกว่า
โอเพนไปเลย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูใช้ชีวิตแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นในทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
สลึมสลือแล้วแต่
วันนี้
feel
เอ้ย รูปเซตนี้เอ้ยน่ารักดีเอ๊ะหรือว่าแบบรวมมั่วๆซั่วๆแล้วเอ้ยสวยดีกดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ลงไปนี่มีสติไหม
ปรึกษา
ที่ลงไปนี่มี
อะไรนะคะ
หรือละเมอ
สติไหม
มันกึ่งหลับกึ่งตื่นนะพี่สาว
อันนี้คือต้องปรึกษาเขาก่อนไหมหรือว่า
จริงๆหนูไม่ได้บอกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่จริงๆอันนี้คือหนูคัดมาที่ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือมันมีอะไรที่มันแบบใช่หนูคัดมาที่ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยจริงๆคือแบบหนูไม่ค่อยมีรูปดีๆด้วยกันเลยค่ะ
อันนั้นคือดีแล้ว
พี่ถามนี่ไป connect กันตอนไหน
โหก็ประมาณก็ ปีหนึ่งประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ไปเจอกันที่งานไหน
อ๋อเขาเรียกว่าไงอ๋อเขามาจีบหนูแม่
เออ ป้องยังไงให้รู้
เขามาจีบหนู
เขามาจีบยังไงเขามาจีบยังไง
เข้ามาทางไหน
เอายังไงดี จริงๆเอาตามจริงเลยคือก็เข้ามาทางแบบรุ่นพี่ที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งก็คือมีแบบ เป็นเพื่อนสนิทพี่แอรินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนแบบว่าแบบเป็น mutual friend ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สื่อรักเหรอสื่อรักเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรสื่อรักเหรอ
อะไรนะคะ แอรินเป็นเหมือนแบบถีบเข้ามาหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่จริงๆคือเขาเข้ามาหาเราก่อนปะหรือว่าแบบค่อยๆคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อน
มันไป spark เอง
ก็ หมายถึงเป็นยังไงนะคะ
เขาเข้ามาหาเราแบบ
หมายว่าวิธีการจีบของเขาเขามาแบบว่าเป็น
หายไม่ได้คือ มาเป็นเพื่อน
แบบ
มาเป็น
ก่อนหรือว่า
ไป friend zone ก่อนแล้วค่อยข้าม
เพื่อนแล้วก็ ค่อยพัฒนา
friend ทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
อ๋อมาจีบเลยค่ะ
มา เป้าหมายชัดเจนเลย
เลย ใช่ใช่ใช่
และอะไรที่ประทับใจเราทำให้เรารู้สึกว่าโอเคคนนี้อ่ะลองคบดูอะไรเงี้ย
หนู คือจริง ๆ ก็คุยคุยกันนานประมาณหนึ่งแบบคุยกันนานประมาณหนึ่งก็เป็นเวลาที่แบบว่าไม่เขาเรียกอะไรนะหนูจำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือนแต่ว่าก็หลายเดือนเลยประมาณหนึ่งจนรู้สึกว่าเออคุยคุยสนุกอยู่ด้วยแล้วแบบสบายรู้สึกว่าคุยด้วยภาษาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเกิดการแบบเกิดการไปต่อเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเปิดตัวแบบนี้แบบ feedback เป็นยังไงบ้างตัวเขาเอง
ก็ไม่ตัวเขาเองก็รู้เขาถามหนูว่าแบบ ไม่มีคลิปที่มันดีกว่านี้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เหมือนเราตั้งใจแกล้งเขาเหรอ
อะไรนะคะเพราะหนูไม่ได้แจ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาถามว่าไม่มีคลิปที่มันดีกว่านี้แล้วหรอหนูก็แบบไม่มีค่ะ
เราตั้งใจแกล้ง
อันเนี้ยดีที่สุดแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบคนรอบข้างเป็นยังไง
feedback คนรอบข้างก็ เออแซวแซวก็รู้สึกว่าโดนแซวทุกวัน จนทุกวันนี้ก็ยังโดนแซวทุกวันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแพทก็ถามเขาไหมว่าอะไรที่ทำให้เขาชอบเรา
หนูสวยค่ะ
เออ
อ๋อ
อ่า
เลิศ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 
เลยแม่
สวยมั่นใจไม่กลัว ก็คือเขาชอบคนตลกหรือเขาอะไรยังไงเราถามเขาไหม
เออ แล้ว
เออ นั่นน่ะสิ เดี๋ยววันนี้หนูกลับไปถามก่อนใช่ใช่ใช่
เออ ไม่เพราะว่าโปรไฟล์เขาคือแบบไฮโซหนุ่มเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกถามว่าอ่ะอันนี้เอาแบบตาม fact เลยนะ
เออเออ
หนูก็ไป search Google เหมือนกันว่าแบบ
อ่าใคร
who are you อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ ตะลึงเหมือนกัน ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบว่าอุ๊ยทำไมดูแบบ
อ่า อ่าอ่า
aggressive จังเลยเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่จริง ๆ พอมาเจอกันจริง ๆ คือแบบแค่เก๊ก
อ๋อ
แค่เก๊ก
ไปเกี่ยงเขาเลย
แค่แบบว่าเออเดี๋ยวไม่เท่อะไรอย่างเงี้ยไงเฮ้ยนี่เดี๋ยวจริงๆนะหนูถามวันนี้ไปหน
อ่า อ่ะไม่ละ เอาจูริงนิสัยไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงแบบเอาจริงอ่ะ
จะเขาจะรู้ จริงๆเป็นคน introvert นะคะเออเหมือนจะเป็นคน
อ่า
introvert แล้วก็เหมือนพอ เออเขาผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างโตประมาณหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หนูโอเคกับการที่แบบว่าอยู่เรารู้สึกตัวเองสบายตัวอะไรเงี้ย คุยกันสบายตัว
พอมา
ระยะ
อะไรเงี้ย
เจอคน extrovert แบบเราเขา
ปีหนึ่ง
เขา
ปรับตัว
มัน
เป็นยังไง
ได้ไหม
ปรับกันยังไงคะ
เอา introvert อ่ะ
เหมือนมันมีประโยคหนึ่งที่พี่เขาเคยพูดเขาบอกว่าแบบเออเออก็ดีนะ แบบพี่ไม่ต้องพูดอะไรเลยอะแบบแพทพูดคนเดียว
มันดีใช่ไหม พูดแทนเงี้ย ต้องฟังอย่างเดียว
หนูก็เหม่อไปแป๊บนึงแล้วหนูก็แบบ อ๋อ เออขอบคุณ
ผู้ฟังเป็นผู้ฟังที่ดี
เออค่ะ
แล้วระยะ
คือบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ฟังอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าหนูชอบพูดค่ะ
อ่า อ่า
ระยะปีหนึ่งเป็นไงบ้างระยะ
อะไรนะคะรวมๆน่ารักยังไง เออ น่ารักน่ารักยังไง อุ้ยทำไมหนูคิดวะ เฮ้ยงง
ตื่น
ความ
น่ารัก
ตื่นตื่นมุด
น่ารัก
น่ารัก
ก่อนมุดก่อนมุด
มัน
หนูรู้สึกว่าแบบ หนูรู้สึกว่าตอนคือหนูอยู่ใช้อย่างที่บอกว่าหนูเป็นคนใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนมากก็จะได้รับ feedback จากคนรอบข้างว่าแบบ เอ้ยแบบเอ้ยพวกมึงน่ารักดีอะไรเงี้ย พวกมึงน่ารักดี พวกเธอน่ารักดีอะไรเงี้ย หนูก็แบบรู้สึกว่า เออ การที่เราแบบอยู่กับ เขาเรียกอะไรนะมี relationship กับใครสักคนที่แบบคนรอบข้างก็รู้สึกว่าเราแบบเออน่ารักกันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าแล้วตัวหนูเองกับตัวพี่เขาเองอยู่ด้วยกันแล้วก็สบายตัวด้วยอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบพอมันสบายแล้วมันก็คือเป็น energy ที่ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยส่งหนูคิดนะว่ามันน่าจะแบบ พอมันสบายตัวแล้วมันเป็นอะไรที่มันแบบดีมันก็เลยส่งไปให้คนอื่นก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเออ เราอาจจะน่ารักกันจริง ๆ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เขายังไงเขาโดนจับตามองเขารู้ว่าเออเราเปิดตัวคบกับเขาเขามี feedback โดนจับตามอง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หลายคนมันต้องไปโฟกัสที่เขาบ้างแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเขายังมีมาฟ้องฟ้องบ้างไหม
ไม่
เขามีรู้สึกไหมว่า
อะตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะ
งั้นพี่ถามหน่อยที่พาดหัวข่าวว่าแพต ชญานิษฐ์เปิดตัวแฟนไฮโซหนุ่มแพทรู้สึกยังไง
ตอนแรกหนูไม่เห็น แล้วก็แม่หนูส่งมาให้ แม่บอกว่าหุ้ยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่หนูก็พูดเหมือนกันว่าแบบทำไมไม่เอารูปที่มันดีกว่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันเลย
คำว่าไฮโซหนุ่มสำหรับแพทเป็นยังไงฮะ
ก็รู้สึก awkward นิดนึง awkward นิดนึงที่ว่าแบบเออมันเป็นแบบ มันเป็นคำพูดที่ฟังแล้วมันแบบเออหนูเข้าใจ reaction คนอื่นเหมือนกันที่ว่าแบบพออ่านแล้วมันจะต้องแบบเออ อะไรอย่างเงี้ยเออหนูเข้าใจหนูเข้าใจ ก็เข้าใจมาเข้าใจทุกอย่าง
อันนี้ใช้
เราก็รับรู้ถึงความสัมพันธ์
รู้ค่ะรู้ใช่ เออหมาม้ากับพี่เขาก็คือเจอกันแล้วก็คุยกันไปเรื่อยไปเปื่อยเลยคือแบบ
คือจูน
เออจูนติดกันเลยคุยไปเที่ยวที่นั่นไปเที่ยวที่นี่ดื่มน้ำอัดลมเหมือนกันดื่มอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบฮะนี่คือบทสนทนาเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าทางแม่ได้ละ
เออไม่รู้เหมือนกันเลย
คือนี่คือสองครอบครัวเจอกันเลยใช่ไหมแพท
ยังไม่ได้เป็นเชิงสองครอบครัวป๊าป๊ามาม่ายังไม่เคยเจอทางครอบครัวของพี่แพทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
ส่วนเราตัวเราเจอแล้ว
หนูเจอคุณแม่แล้ว แล้วก็เจอแบบน้องสาวเจอครอบครัวเขาหมดแล้ว
แล้วพี่แพทมาเจอฝั่งบางเราบ้าง
เจอแล้วค่ะมาเจอมามาแล้วค่ะ
แบบนี้ใช้คำว่าแฟนเต็มปากเลยได้ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
เป็นแฟนค่ะ เป็นแฟน
ต้องแล้วล่ะเนาะ
ชื่อเราเหมือนกันเราสับสนกันบ้างไหมพี่แพทแพทเรียกยังไง
เออแพทแพทกับแพทอะ
เออก็เรียกแบบพี่แพทเขาก็เรียกแพทอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มันมี
หนูว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นข้อแรกที่หนูรู้สึกว่าแบบเออน่ารักดีอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราชื่อเหมือนกันอะไรเงี้ย
แพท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 อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่
เออใช่ใช่
เวลาเขาเรียกชื่อแพทเสียงสองไหมฮะ
ไม่ค่ะ เป็นคนแบบเสียงเดียวค่ะ เป็นเสียงเดียว
แล้วแบบปีหนึ่งมาไม่เคยสัมผัสเสียงสองเลยเหรอ
เออ
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วเราล่ะ
เราเสียงสองไหม
มีทุกเสียง
เราเสิร์ฟทุกรูปแบบแล้วใช่ไหม
อุ๊ย
หมายถึงแบบว่าเสียงทุกเสียงแล้วอ่ะ
จริงๆ หนูไม่ได้เป็นคนแบบว่า
อ้อน
มีหลายเสียงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นเสียงแบบขึ้นลงเป็นแบบวีนบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อวินบ่อย
รักนี้มันดียังไงคะแพท
อ่ะเออ หนูชอบที่มันสบายตัวค่ะ มันสบายตัวมันเป็นแบบมันเป็นตัวเองทันที100%เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจากอย่างแบบว่าเขาก็เคยมีข่าวก็เคยคบกับ
ค่ะ อ่าฮะ
ดาราอะไรอย่างเงี้ยเราแบบว่ามีตั้งรับอะไรยังไงไหม
หนู ตอนแรกเอาจริงๆนะพอที่หนูบอกตอนแรกว่าเฮ้ยหนูแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วก็กดโพสต์ไปอะไรเงี้ยแล้วก็พอมีข่าวนี้กลับมาหนูก็รู้สึกว่าหนูก็เฉยๆนะมันเป็นอดีตของพี่เขาอะไรเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
มีถามไหมมีถามพี่ไหมว่าแบบพี่ก็โดนข่าวมาอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เปิดให้ดูบอกว่าเฮ้ยมีนี่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย แกมีนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบแกมันมีนี่นะมีชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่า เออ จบ
ก็
เอออะไรเงี้ยหนูก็แบบเออเออเออเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือจบ
รอบข้างเราแบบมีเตือนหรืออะไรไหมหรือว่าเราคบอะไร ความรักเลย
มีเตือนไหมจริง ๆ ช่วงแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเตือนแต่หนูก็รู้สึกว่า น่าจะมีคนเตือนเขาเหมือนกันในทางของเรา
เตือนให้
เหรอ
อย่าคือหนูก็รู้สึกว่าอย่าคิดผู้หญิงนะคะ
ระวังเลยอะ
อย่าคิดว่าจะมีคนเตือนเราได้อย่างเดียว ทางเราก็มีคนโต้เตือนเขาเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เตือนเหมือนกัน
แต่รู้สึกว่าเราอยากอยู่กับปัจจุบันอะไรอย่างนี้
แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
move on ไปอนาคต
อืม
ยินดีกับแพต ชญานิษฐ์ค่ะ
หนูก็ว่าแล้วมันจะต้องเป็นเรื่องแน่นอนเลยเนี่ย
เออ
น่ารักนะ
น่ารักน่ารัก
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะอ่ะพี่แพทมองตรงก่อนค่ะ insert ตรงค่ะ
อ่ะกล้องนี้นะคะแพทมา
หึ
อ่ะ
ร้อยไมล์